เอาอย่างนี้
สลับกันสลับกัน
เราก็คุยกันเลยมั่วๆว่าแบบเหมือนเราเหมือนเราคุยประชุมกันเมื่อกี้
เออ
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวขอแนะนำเพื่อนๆก่อนนะเราอยู่กันที่บ้านเป็นมิตรละกันเรียกว่าอย่างนี้เนาะชื่ออะไรครับผม
ตูค่ะ
ชื่ออ๋องครับ
ตาลค่ะ
เอฟค่ะ
ดาวค่ะ
โอ้โห นี่คนนี้มาด้วยกันคนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ อ่ะวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรครับผมน้องตาล
ใครโป๊ะตาย spyfall
อ่า เรียกว่าเรียกว่าแรงบันดาลใจไม่ได้ต้องเรียกว่าลอกมาเลย Nice. Spyfall เนี่ยมันก็คือเรากำหนดสถานที่หนึ่งที่มาว่าเราอยู่ใน location ไหน ก็จะมี spy หนึ่งคนที่ไม่ได้อยู่ใน location นั้น ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น role อะไร
spy มีหน้าที่ทำตัวให้เนียนที่สุดแล้วก็หาสถานที่ให้ได้ว่าในวงเนี้ยอยู่ในสถานที่อะไร spy นะคะมีสิทธิ์ได้คะแนนสองคะแนนถ้าเฉลยตัวเองก่อนหมดเวลาแล้วก็ทายสถานที่นั้นถูกว่าเป็นที่ไหนถ้าสมมติว่าหมดเวลาปุ๊บแต่ว่าทายสถานที่ถูก spy ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะคะส่วนผู้เล่นคนอื่นก็มีหน้าที่ตามหา spy ให้เจอว่าใครเป็น spy โดยคะแนนจะได้เป็นรายบุคคลค่ะ
น้าสาว
เอาทำท่าไหมล่ะหรือไม่ต้องทำอ้าวไม่ทำไม่ทำ
เอ้ยทำท่าอะไรดีกว่าณสถานที่แห่งนี้เขาต้องทำท่าอะไรกันบ้าง
โอ้โห
ไม่หรือว่าในโลของตัวเองนะ
ในโลกของตัวเองในโลกของตัว
ในโลก
เออ
เองในโลกของตัวเอง
ตัวเองนะ
ในโลกของตัวเอง เอาแล้ว นี่แค่นี้ก็รู้แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ว่าใครเป็น spy
จริงเหรอไม่ได้สังเกตใครเลยอะ
เอาแล้ว
อ่าที่หมายแล้ว
ไม่ได้สังเกตใครเลยอะ
ความ ความยากเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูใครเลยเว้ย
เอาแล้
เออเพราะว่า
เออตัวเอง
ว
กำลัง
ใครจะเริ่มก่อนคะ
เดี๋ยวมิดเริ่มก่อน ถามน้าสาวเลยดีกว่า
ว่า
อุ้ยกินน้ำ
ไม่ลดนะ
คำถามแรกกินน้ำแล้วเนี่ย
คอแห้งคอมันแห้งคอมันแห้งคอมันแห้ง
เอ้าไปกินน้ำก่อนนะสบายกินน้ำณที่แห่งนี้
อืม
เราต้องไปกันแบบวันจันทร์ถึงศุกร์ไหม
ตามโรใช่ไหมตามโร
ใช่ตามโลอ่ะต้องไปจันทร์ถึงศุกร์ไหม
อืมไม่ต้องก็ได้นะ
อ่
เราก็ได้
ไม่ต้องก็ได้
า
แล้วแต่
เอ้ยนี่เอาละ
แล้วแต่เลย
กลางๆอ่ะตอบ
แล้วแต่
กลาง
ดูกลางๆดู
แล้วแต่
กว้างมาเลย
กลาง
ดูดูคุมเครือนิดหน่อยเนี่ย ดูคุมเครือนิดหน่อย
Up to you up to you up to you
เอ๊ะ
อ้าว อ้าวอันนี้น้าสาวถามต่อ
อืมสถานที่แห่งนี้
ถามใครถาม
ๆถามใครถาม
ถามใคร
ใครถามใครก่อนถามใครก่อน
ใครถามใครถามใคร
เอาแล้วนี่ลกลกลก
ถามใคร
ถามใครก่อน
แล้วสบายลกสบายลก
ถามใครต้องต้องระบุตัวตนก่อนถามใครก่อน
ต้องระบุด้วยถามใคร
อ่าถามน้องตาล
อ่า
อ่ะ
เอ่อมันต้องแต่งตัวยังไง
มิดชิดอ่ะมันต้องมิดชิดหน่อย
อ่า
มันต้องมิดชิดหน่อย
เอาแล้ว
ถามพี่อ๋องค่ะ
ครับผม
อ้าว
ถ้าเราอยากไปสถานที่ที่เนี้ย
อืม
อ่า
เราจะไปยังไง
โอ้ย ต้องไปด้วย อะไรที่มันเฉพาะทางไปแบบพิเศษ
โอ้โ
อ่าอ่าอ่า
ต้องแบบพิเศษ
ห
อ่าอ่า
อ่า
ไม่ไม่ได้ไปกันทุกวันไม่ได้ไปกันทุกวันอ่า
อ่า อ่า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 
เอามาถามพี่ตู่
เอา
พี่ตู่ดีกว่า
เงียบเงียบบ้างคนนี้นะ
พี่ตู่ดีกว่า รู้จักหรือเคยเห็นใครที่ไปสถานนี้สถานที่นี้บ่อยๆไหม
ก็รู้นะ รู้ ทุกคนรู้
อ่าทุกคนรู้ด้วย
ใช่
รู้ด้วย
ถามพี่มิตร
เอาเลย
สถานที่เนี้ย เออ เสาร์อาทิตย์ต้องไปไหม
อืมมันก็ขึ้นอยู่กับความยาวนานนะ จริงๆมันไปมันมันต้องไปหลายวันเลย ยาวนานเลยนะจริงๆเสาร์อาทิตย์ก็ต้องนับเลยแต่บางวันอาจจะไปไม่ถึงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะอาจจะไปวันจันทร์แล้วกลับเลย
แล้วนะ
เพราะว่าไปไม่ถึงไงวันจันทร์แล้วกลับเลย
อื
เออ ในโลของแอปเนี่ย สถานที่เนี้ย ต้องมีความสามารถแค่ไหน
อืมมีทั้งสองระดับ
ระดับไหนเลยครับ
มีทั้งแบบหัวหน้ามาเลยหัวหน้าแบบเก่งกาจเลยหรือว่าจะ ลูกน้องเบ้เบ้มาเลยก็ได้ เป็นได้หมด
อยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ย
เอ้ย ที่เดียวกัน
เราอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
ที่เดียวกัน
มีลูกน้องเบเบด้วยเหรออ้าว
แอปถามใครแอปถามใคร
นี่ไงนี่นี่นี่ถามก่อนถามน้าสาว
สาวอ่ะ แต่งชุดอะไร เราไปเป็นตัวเนี้ยเราต้องแต่งชุดอะไร
มัน
ตามโรตามโร
ตามโลตามโลของคุณตามโลของคุณ
ตามโลแล้วจริงๆแล้วมันต้องแต่งแบบ เอ่อ มิดชิดแล้วก็
มีแล้วก็ตอบไปแล้ว
ต้องต้องปลอดภัย
ต้องปลอดภัยด้วย
กว้างเลยปลอดภัยกว้างเลยนะ
สิบวินะ
บอล
สบาย
อ่าสปายเลย
สปายเอาไง เฮ้ย spy ซ่อนตัวได้ดีนะ
ตัวดีเนี่ยตัวดีเนี่ย
เปิดเผยตัวไหมหมดเวลาแล้ว
โอเค
เอางั้นโหวตนะ
โหวต
เฮ้ยเดี๋ยวจริงเหรอ
โหวต
โหวต
ใครคือ spy ใครทุกคนชี้ไปที่คนนั้นเลย
หนึ่ง เฮ้ยมีคนสงสัยพี่เหรอ
ตอนนี้มี
สาม
สาวสาม
พี่ตูสอง
และสาวสามเฉลยก่อนว่าใครคือ spy ใครคือ spy มอบตัวครับผม
เห็นไหม บอกแล้วว่าไปกินน้ำ
คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
spy ตอบก่อนว่าคิดว่าสถานที่นี้คือที่ไหน
ยานอวกาศ
เฮ้ยเว้ย
เก่งมาก รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เออ
รู้ได้ไง
หรือว่าทุกทุกคนเฉลยพูดเป็นพร้อมกันเลยว่าคือสถานที่ไหนครับ
ยานอวกาศครับ
ยานอวกาศ
ถูกต้องว้าว
โอ้ spy เก่ง
ได้ไงสาว
รู้ได้ไงเออ
อ่ะ
รู้ได้ไงเหรอ ก็คือเหมือนว่าเอ่อดูโดยการว่าแต่งกายมิดชิด แล้วก็จากท่าทาง
อ่า
คิดว่าใครรู้จากใครในท่าทาง
ท่าทางรู้จากใคร
ท่าทางนี้ถ้าถ้าถ้าดูแล้วมันมีหลายองค์ประกอบนะ
อ่า
แอปแล้วก็จะ
แอปทำได้ยังไงแอปทำได้ยังไง
ยิงปืน
ปืน
ยิงปืน
ไม่ไม่เหรอ จากหนังใช่ไหม
อืม
บนยานอวกาศไปยิงปืน
แล้วก็อันนี้คือแบบคล้ายๆออกอะ
ได้ครับ
ราวหนึ่งก็คือจะมีอ่องต
ไม่แต่นี่คือถามคำถามชัดถามูคำถามชัดเกินไป
น้าสาวและก็มิตรได้คนละหนึ่งคะแนนไป
แต่จริงคำถามตู่ดีนะเมื่อกี้เรื่องวันเรื่อง
เย่
คำถามตัว
วันอะ เรื่องวันอะว่าแบบวันเสาร์อาทิตย์ไปไหมอะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพออยู่บนอวกาศเนี่ยวันมันแปลว่าอะไรวันมันคือหนึ่งวันหนึ่งรอบคือโลกโลกหมุนรอบตัวเองถูกปะเพราะ
อ่า
อืม
งั้นจริงๆแล้วโดยเทคนิคแล้วอยู่บนอยู่บนอวกาศมันไม่รู้วัน
อ่า อ๋อนี่เชิงลึกไปอีก
อ่าอ่าอ่าวิเคราะห์วิเคราะห์
เชิงลึกไปอีก เริ่มจากทำท่าทางก่อนเลยไหมอันนี้น่าจะมีท่าทางชัดเจนนะแต่ละคนแต่ละโลของตัวเอง
โอเค ได้
อันนี้เราสามารถรู้ได้เลยนะทุกคนจับตาดีๆนะว่าใคร เอาละพร้อม
พร้อม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยน้าสาวนิ่งเกิน
ดูนิ่งๆจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนะสองอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาให้แอปถามก่อนว่างอยากถามใคร
อืม
ทำไม
ถามใคร ถามพี่มิตร
อ้าวครับผม
อ่า อันนี้ทำงานแบบแบบตารางประจำไหมคะเป็นเสาร์อาทิตย์ทำงานไหมหรือว่าทำงานได้ทุกวันเลย ทำงานวันไหนบ้างงานนี้
ดูก่อน <laughs> งานนี้มามาไปไปอาจจะมีประจำบ้างนะ
อืม
แต่บางคนก็ไม่ประจำแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประจำ
อื
ประจำ
ม
อย่างเราเข้ามาเนี่ยเราในงานเนี่ยในโลกของตัวเองก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยชัดไปชัดไป
อ๋อพอ
อ่
ชัดไปชัดไป
พอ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 คำถามเดียวลืมไปคำถามเดียว
า อ่า
โอเค
ตอบเป็นความเลยนะ
มิตรถามต่อคำถามต่อไปถามใคร
ตู้อ่า
อ่า
ในโลของคุณเนี่ยเสียงดังไหมเสียงดังไหมเป็นคนในในงานเนี่ยต้องเสียงดังไหมอ่า
ในงานนี้เหรอ
เออในโลของตัวเอง
คิดว่าต้องดังนะแล้วถ้าเกิด ในหน้าที่ของตัวเองมีปัญหาเนี่ยคำพูดที่น่าจะออกมาจากปากคือชิบหาย
อ้าว
อ่า พี่ตู่ถามน้องตาล
อ่าค่ะ
ถามว่า ในโลของน้องตาลเนี่ย ถ้า หน้าที่คืออะไร
หน้าที่เหรอ
อืมประมาณไหน
spy เปล่า spy
อืมกำลังคิดว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้อง
คิดนานคิดนาน
ไม่ ไม่ดุ
ไม่ดู
ไม่ดุแล้วก็ต้องไม่แบบนิ่มนวลเกินไปอ่ะ
ไม่รู้
อ่า
อ่า
นอกแบบคือ
นึกไม่ออก
เอา
เอา spy หรือเปล่า
ให้น่าเคารพน่าเคารพ
อ่า
น่าเคารพน่าเคารพ
อ่าอ่าอ่า
น่าเคารพ
เคารพน่าเคารพ
มีมีไม้อ่อนไม้แข็ง
อ่า
อ่าใคร
น่าเคารพน่าเคารพ ถามน้าสาวดีกว่า
เอาแล้วนี่แหละคนนี้แหละ
ตามโลของตัวเองอ่ะต้องไปที่นี่ทุกวันไหม
อืม ก็ไปนะถ้าอยากจะไป
ต้องไปนะถ้าอยากจะไป
เอา รู้แล้วไง
มันดูกว้างนะ
อย่าง
รู้แล้ว
สาวแล้วเออ
รู้แล้ว
ไม่เหมือนรอบแรกเลย
สาว
เอาอีกแล้ว
เหมือนรอบแรกเลย
แล้วสาวจะเป็น spy สองตาไม่ได้นะ
เหมือนรอบแรกเป๊ะ
เอา เอา
ถามแอ
ในโลตรงเนี้ย เอ่อสถานที่เนี่ย ที่เราต้องไปเนี่ย มันเป็นลักษณะยังไง
สถานที่เหรอ
อย่าอย่า
คำถามคำถามที่ถามแล้วคำตอบ
ที่เหรอ
ต้องระวังมากต้องระวังมาก
ทำได้ทุกที่ ทำได้ทุกที่อยาก ไปที่ไหนก็ทำได้แค่มี ของของเรา
อ่า
แค่มีของของเรา
เอาอีกคำถามนึงแอปจะเลือกถาม
พี่อ๋องพี่อ๋องไม่
เออไหม
พี่อ๋องพี่อ๋องไม่ตอบเลยนะ
ได้ครับ
เวลาไปทำงานแต่งตัวยังไงคะ
อุ้ย ตัวไงเหรอ จริงๆแล้ว ถ้าไปทำงานเนี่ยแต่งตัวไงก็ได้ แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วอะ นั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง
อ่าโอเค
ขอถามอีกคำถามได้ไหมให้ออกถาม
ตอนนี้เหลืออีกสิบวิสิบวิ
พี่อ๋องถามหน้าตา
spy อยากจะเฉลยตัวเองเพื่อให้ได้สองคะแนนหรือ
เฉลยตัวเองก่อน
ว่าแล้ว
จริงเหรอ มาดูชัดเลยเหรอ
แต่แต่ก็ก็ยังเนียนนะ
แล้ว
ตูรู้ได้ไง
รู้ท่าทาง
ใช่
ตั้งแต่ตอนแรกเลย
ท่าทางยังไง
ท่าทางไม่ออกอ่ะท่าทาง
เนี่ยน้องทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าแมวน้ำเหรอ
อ่า
นึกอยู่นาน
อาจจะเป็นคนดูคนดูก็ได้
เดี๋ยว
คนดู
เฉลยก่อนอย่าเฉลยก่อน
เฉลยก่อน
แต่ยังไม่รู้นะแต่ยังไม่รู้นะว่าคืออะไร
อ่า
แต่ต้องแบบว่าต้องการตีขัด
spy คิดว่าสถานที่นี้คือที่ไหน
นี่คิดว่าที่เนี่ยคือห้องเรียนครู
อ่าไอ้ยังเป็นไปได้เป็นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคน
ก็แบบอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ลงมา
ได้
เออ
เฉลยก่อน
อ่ะเมื่อกี้
ของพี่
ทำท่า
ของพี่ทำท่าอะไรเมื่อกี้
ทำท่า
เออเนี่ยคิดว่าคิดว่าสั่งด้วยคิดว่าดูเหมือนสั่ง
เอานี่ไง
คนอื่นคิดว่าอะไรคนอื่นที่ไม่ใช่ spy คิดว่าอะไร
จับ
รู้ไหม
จับตาดูอยู่เนี่ยก็เป็นผู้จัดงาน
director director
อ่ะต่อไป
ของพี่ตู่ พี่ตู่บอกว่าด้วยนะพี่ตู่เป็นช่างไฟ
อ๋อ
อ่าช่างไฟไหมแต่
ผมกำลังท่าอย่างนี้เมื่อกี้
นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
คือ
มือตบเหรอมือตบเหรอ
เป็น นางแบบที่กำลังตื่นเต้น
อ๋อ
ยากมากจ้า
ไม่มีการบอกอารมณ์ด้วยบอกอารมณ์บอก feeling ด้วย
พี่แอฟค่ะ
อ๋อเลยเจมก็คิดว่าเขียนคิดว่าเขียน
คนแต่งหน้า
แต่งหน้าตั้งแต่งหน้า
เป็นคนแต่งหน้า
อ่า
อันนี้คือเป็นนักข่าวที่แอบซุ่ม
นี่คิดว่าครูไง
ตอนตอนแรกคือนึกว่าน้าสาวไม่รู้ทำท่าอะไรทำท่านี้ save save ไปก่อนอย่างนี้
นี่คิดว่าครูเว้ยคิดว่าครู
เฉ ลยสถานที่นี้คือ
จบเลย
เวที
เวทีประกวดนางงาม
แรงมาก
ไม่เป็นไร
แล้วหน้าสาวอ่ะชอบทำตัวเป็น spy ทุกที
ไม่มีใครได้คะแนนไป
อ่าโอเค
เริ่มเกมที่สามได้เลยครับ เอาเริ่มจากให้ทุกคนทำท่าโลของตัวเองก่อนเดี๋ยว
ได้อ่ะไป
มาอีกแล้วนะสาว
น้าสาวนะชอบเป็น spy ชอบทำท่าเป็น spy
ไม่คือถ้าตัวเองไม่ได้เป็น spy ก็คือเกมนี้ต้องทำความ
ทำให้คนอื่นรู้ให้คนอื่นรู้นั่นเอง
เขาให้แบบว่าปลอมตัวเนียนๆไม่เป็น spy นะไม่ให้คนอื่นสงสัยว่าเราเป็น spy
กูก็สงสัยน้าสาวอีกแล้วเนี่ย
ถามพี่มิตรเดียว
ครับผม
โลของพี่มิตรเนี่ยโลของพี่มิตรเนี่ยมันเป็นงานประจำไหม
จะบอกว่ามันไม่ใช่งาน
ไม่ใช่งานเลยเหรอ
ตำโลนะตำโลนะ
ทำโลไม่ใช่งานอ่ะ
มันไม่ใช่งานอ้าวถามน้าสาวอีก ดูปลอมแปลงเป็น spy มากเลยนะ
เรื่องเหมือนกันไหม
มีตาไหนที่ไม่เหมือนมั้ง
สถานที่นี้ร้อนไหม
ร้อนไหม ร้อนนะ
โอ้โห
โลเนี้ยก็คือการแต่งตัว
ตามโลใช่ไหม
ตามโลต้องแต่งตัวยังไง
แต่งยังไงก็ได้ตามโลนะตามโลตามโลแต่งตัวยังไงก็ได้ไปยังไงแต่อย่างนั้น
เออ
ถามแอปด้วย
เอาเลยเออนี่แอปเงียบๆไว้รอบนี้เว้ย
ที่นี่มีพัดลมไหม
อุ้ยอุ้ยตอบยากเลยอ่ะน่าจะมีนะเพราะเหมือนเคยได้ยินมาว่าน่าจะมีเพราะอืมอืมไม่พูดละ
ชัดเลย
เหมือนจะมีเหมือน
ชัดเลยชัดเลย
จะมี เหมือนจะมี
พัดลมด้วย
อ่าเอาแอปถาม
ถามพี่
ถามพี่ดู
อืมตามโรดบรรยากาศตอนอยู่ที่ที่นั้นนะคะเป็นยังไง
ถ้าของพี่นี่หรอ
บรรยากาศ
ลมเย็นหน่อย
ลมเย็นเหรอ
สูงไง
ตอนนี้ลมเย็นนี่ร้อน
ไม่ไม่
ที่มันพัดลม
ของของพี่ ของของของถ้าตามโลพี่อะนะลมเย็นเพราะว่าที่สูงมันอยู่ที่
อ๋อ
ที่สูง
อ่าอยู่ที่สูง
พี่ก็สูง
ก็คืออยู่บนยอดเขานั่นเอง
อยู่ยอดเขา
ทาซานก็มา
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
สับสนไปหมดแล้ว
ได้อีกหนึ่งคำถาม
โอเคพี่ตู่ถามพี่อ๋อง
ครับผม
ว่าสถานที่แห่งเนี้ยคนเยอะปะ
อืมยังไงดีนะก็เอาจริงไม่มีคนเลย
อ่า
ถามน้องแอปดีกว่า
เอา
แอปดีกว่าแอปดีกว่า ตามโลน้องแอปเนี่ย มันต้องมีการ จัดการอะไรหรือเปล่า จัดแจงจัดการอะไรเงี้ย
ไม่ต้องจัดการเลยค่ะมีหน้าที่เดียว
หน้าที่เดียวเลย
มีหน้าที่เดียว มีหน้าที่มีหน้าที่เดียว
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย spy อยากจะเฉลยตัวเองหรือ อยากจะไม่ให้เพื่อนให้คะแนน ถ้ารู้แล้วก็เฉลยได้ หรือว่าถ้ายังไม่รู้ก็
ใคร
ตอบไม่ถูก
อ่ะ
ตอนนี้
อันดับอันดับแรก มีสงสัยใครไหมในนี้ใคร
อ่าสงสัยพี่ตู่เพราะว่าพี่ตู่บอกว่ามันสูง
อ่า
อ่ามันเย็นมันสูงพี่ตู่มันสูง
ในโลที่สูงนะ
อ่าในโรงเขาในโรงเขา
ก็ถามถึงในโล
อ่าแล้วพี่สงสัยใคร
ไม่สงสัย
สงสัยออง
ทำไม
ไม่พออองบอกว่าอะไรนะมีคนเยอะไหมอองบอกว่าไม่มีคนเลย
คนเลยใช่
ไม่มีคนเลย
นี่ก็อาจจะชัดนะ
แต่ แต่แต่พี่ตู่ไม่สงสัยพี่อ๋องเพราะประโยคนี้เลย
ประโยคไหน
ประโยคที่บอกไม่มีคนเลยก็เลยไม่สงสัยเลย
แอปน่าสงสัย
น้องแอปน่าสงสัยสุดตรงพัดลม
เออใช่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 
อ่ามาถึงเวลาโหวต
อ่าอ่าโอเค
คิดว่า
เออ
ใครในนี้เป็น spy ไป ทุกคนก็คือสงสัย
น้องแอป
ทำไม
แอปหมด
แอปอ่ะโอเค
แต่ไม่แต่ไม่
เฉลยก่อนใครคือ spy ยอมรับมา
โอ้โหคิดในใจเลย
แอปได้คะแนนแอปได้คะแนน
โอ้แอปได้คะแนนว่ะ
เก่งมาก
เฮ้ยแล้วสาวไม่เนียนมาก
โอ้โห ให้ไปตอบ
spy คิดว่าสถานที่นี้คือที่ไหน
นรก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึง
ทำไมถึงไม่นรก
ทำไมเป็นเป็น
นี่เย็นนะ
ใคร
นี่เย็น
นี่มีพัดลม
เดา
ว้าว
ก็ดูจาก
เดา
ดูจาก
ถูกด้วย
ลักษณะแล้วแต่ละคนท่าทางไอ้นี่ก็แบบ
อุ้ยชัดเหรอ
ตอนแรกก็สับสน
สับสนว่า
ว่าเป็นอะไรนะงานปาร์ตี้ฮาโลวีนอะไรนั่นน่ะ
อ่า
กับนรก
อาจจะอยู่ข้างนอกอาจจะอยู่ข้างนอก
พอตู่บอกว่า โลอะอยู่ที่สูง
อ่าก็เลยคิดว่าเป็นอะไร
คิดว่าเป็นอะไร
อยู่แบบบนสวรรค์เลย
อ๋อ เป็นนางฟ้า
ตรงข้ามกับ
นางฟ้า อ่า โอเค งั้นทุกคนเฉลยพร้อมกันว่าสถานที่นี้คืออะไร สี่ สาม สอง หนึ่ง
นรก
ถูกต้องครับเย้
เนียนเนียนเนียนโอเค
สรุปรวมคะแนน สาม เกมในครั้งนี้อองได้ไป
ไม่
หนึ่ง คะแนน ตูได้ไป หนึ่ง คะแนน ตาลศูนย์โบ
ไม่ได้คะแนน
และขาวได้ สอง คะแนน มิดได้ หนึ่ง คะแนน และแอปได้ หนึ่ง คะแนน คนที่ชนะคือยายดาว
แต่ว่าเรายังไม่ได้เฉลย
อ้าว
ว่าใครเป็นใคร
อ้าว อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะขอขอนิดนะนอกเกมนิดนึงน้องแอฟทำไมในนรกมีมีพัดลมวะ
ไม่ได้
เขวเขวเขว
ในที่ที่แจงเลยว่าทำไมในนรกมีพัดลม
ได้ยินมาว่านรกมันมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นมากแบบร้อนมากแล้วก็เย็นมากก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเย็นมากน่าจะมีพัดลมแหละมั้งมันเลยเย็น
ก็อาจจะมีก็ได้นรกแฟนตาซีหน่อย
มามาสายลึกแล้ว
อ่าของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยคันหลังไง
อะไร
อะไรวิญญาณไงมัน
อ๋อวิญญาณวิญญาณวิญญาณโอเคเอาพี่ตู่ไปแล้วครับ
ทำมืออย่างเงี้ยกลางมืออะมือเท่าใบลานเป็นเปรต
เอาเป็นเปรตโอเค
ได้จริงๆรู้รู้ทันทีเลยว่าเขาเป็นเปรตเพราะเขาบอกว่าอยู่ที่สูง
อยู่ที่สูงไง
ไม่เข้าใจกูกูไม่เข้าใจเหมือนกันคือก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าตู่วะของผมผมเป็นยมทูตผมทำท่าอย่างนี้เก็บเกี่ยววิญญาณนะ
เออเรื่องสาวทำท่าอะไรวะตอนแรก
ตกกระทะทองแดงคนตกกระทะทองแดง
ทำยังไงไม่คือ
โยกโยก
ร้อนไงร้อน
ร้อน
ร้อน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 
ร้อน
กูมันนึกว่าเมื่อย
เออแล้วก็ขยับเก้าอี้
ไม่เราก็จะว่าท่าอะไรของมัน
ร้อนร้อน
แต่แอบอะแอบ
ผีปีนต้นงิ้ว
แต่น้าสาวเขาทำท่าเลยนะ
โยกโยก
เออ
โยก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 
เนี่ยตอนแรกสงสัยเขาจากท่าเลยแบบ
คือเราอะคิดว่าน้าสาวอะคือบุคคลที่อยู่ในกระทะทองแดง
เออ
ก็เลยไม่ได้สนใจ
หลอกได้
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
อ่ะให้ผู้ชนะเป็นคนฝากเกมฝากงานในวันนี้ดีกว่ายังไงครับเอาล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 าเพื่อนๆหน่อยลาเพื่อน
วันนี้ก็สนุกกันทั่วหน้า แชมเปี้ยน
บอกหน่อยว่าดูตัวอย่างพี่ไว้นะน้อง
ดูไว้นะน้องดูไว้ดูไว้ดูไว้เป็นตัวอย่างเด็กซื้อโก
เอ้ย
แล้วเป็นเด็กอะไรนะแมนยูหรือเปล่า
เด็กลิเวอร์พูล
อ่าโอเควันนี้ก็สนุกสนานกันไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าคลิปหน้าเราจะมีเกมอะไรมาเล่นกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ